หันทะมยัง พุทธานุสาสนีปะทังพนหามะเส ยังภิกขเวสันท ราการณียังสาวกานังหิเตสินาอนุกัมปะเกนาอนุกัมปังอุป ทายากตังโกตังมยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกิจอันใดที่เราศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจอันนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายเอตานิภิกขเวรุกขมูลานิเอตานิสุญญาคารานิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนั้นโคนไม้ทั้งหลายนั้นเรือนว่างทั้งหลาย ชายาถาภิกขเวมาปมาทัตถา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาทเลย มาปัจชาวิปติสาริโนอหุวัฏฐา พวกเธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจ ในการภายหลัง อะยังโวอัมหากังอนุสาสนี นี่แล เป็นอนุสาสนี นำพร่ำสอนพวกเธอทั้งหลายของเราศาสดา